สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง IngfahLadyCrypto นะคะสำหรับวันนี้คลิปวันนี้จะเอาเกี่ยวกับ pattern นะคะ ยอดนิยมนะคะ ที่เราค่อนข้างเห็นบ่อยๆ มาฝากกับมือใหม่ทุกคนเลย ในโลกของการเทรดนะคะ ผู้ที่มีความรู้ผู้ที่อ่านกราฟออกค่ะ จะมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะเรื่องกราฟ เพราะเรื่องกราฟหรือเรื่องเทคนิคเนี่ยจะช่วยคาดการณ์สถานการณ์ตลาด ให้เราได้สามารถรู้จุดเข้าจุดออกนะคะทำให้เราสามารถเทรดได้กำไรได้ได้อย่างเหมาะสม มือใหม่นั้นการเรียนรู้พวกเทคนิคกราฟต่างๆเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ และวันนี้ในคลิปวันนี้ก็จะนำในส่วนของ pattern ที่ดูง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมกันมาฝากมือใหม่กันทุกคน โดยหลักๆแล้วจะมีอยู่ด้วยกันสี่ pattern ด้วยกันนะคะหนึ่งกลับตัวลง สอง กลับตัวขึ้น สาม ขึ้นต่อ สี่ ลงต่อ นะคะ ทั้งหมดสี่ pattern ด้วยกัน เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลย ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในส่วนของเนื้อหาเนาะ เบื้องต้นเราจะต้องรู้ก่อนแหละว่า ก่อนที่เราจะใช้เทคนิคใดๆนั้น การมองดูกราฟในเบื้องต้นนะคะ เราจะต้องรู้แนวรับแนวต้านว่ามีความหมายยังไงนะคะ Support นะคะ คือแนวรับ แนวรับคืออะไร แนว แนวรับคือราคาใดๆที่อยู่ต่ำกว่าราคาปัจจุบันนะคะ เช่น ปัจจุบันราคาอยู่ที่ ยี่สิบ บาท แต่แนวรับเนี่ย คือราคาใดๆที่ต่ำกว่า ยี่สิบ บาทลงมานะคะ ดังรูปนะคะ ดังรูปตามตัวอย่างเลย ตั้งแต่ สิบเก้า บาทลงมา นิยามของแนวรับคือราคาใดๆที่สามารถหยุดไม่ให้ราคาของหุ้นหรือคริปโต ไม่ให้มีราคาลดลงเกินกว่าแนวรับนั้นๆนะคะ Resistance คือแนวต้าน คือราคาใดๆที่อยู่สูงกว่าราคาปัจจุบัน เช่น ปัจจุบันราคาอยู่ที่ ยี่สิบ ดังนั้นแนวต้านควรจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไป น- นิยามของแนวต้านเนี่ย คือราคาใดๆที่สามารถหยุดไม่ให้ราคาของหุ้นหรือคริปโตเนี่ย ไม่ให้ขึ้นไปสูงกว่าที่แนวต้านตาม ตามรูปนะคะ เช่น ราคาปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบ แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อราคาไปถึง ยี่สิบเอ็ด แล้ว ราคาอาจจะกลับตัวลงมาที่ ยี่สิบ อีกครั้ง เนื่องจากไม่สามารถผ่านแนวต้านนี้ไปได้ เรียกเส้น ยี่สิบเอ็ด นี้ว่าแนวต้านนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ราคาสามารถผ่านแนวต้านนี้ไปได้ ขึ้นจาก ยี่สิบเอ็ด ไป ยี่สิบสอง ได้แล้วนั้น แนวรับที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็จะไม่ใช่แนวต้านอีกต่อไปนะคะ และก็จะกลายเป็นแนวรับแทน ประโยชน์ของแนวรับและแนวต้านนะคะ คือ หนึ่ง เอาไว้เป็นจุดทำกำไรหรือจุดขายขาดทุนนะคะ หรือจุดเข้า overbuy หรือ sell แล้วแต่กลยุทธ์ของนักเทรดเนาะ เช่น เมื่อเราเปิด overbuy ไว้ที่ราคา ยี่สิบ ตามรูปนะคะ แนวต้านจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เราก็ตั้ง take profit ไว้ที่ ยี่สิบห้า เมื่อราคามาถึง ยี่สิบห้า เราก็ได้กำไรไป เพราะโดยมากแล้วเมื่อราคามาทดสอบแนวรับแนวต้านใดๆ มักจะไม่ผ่านในครั้งแรก ราคาก็มักจะกลับตัวลงมานะคะ ข้อสองคือเอาไว้เป็นจุดเข้า เช่น แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบห้า ราคาอยู่ที่ ยี่สิบ โดยธรรมชาติของกราฟแล้วนั้น นักเทรดทั่วไปเนี่ยจะรู้กัน คือเมื่อราคาได้วิ่งผ่านแนวรับหรือแนวต้านใดๆแล้ว ราคามักจะวิ่งด้วยความแรง อันเนื่องจากจิตวิทยาของการลงทุนเนาะ คือเมื่อราคาผ่านแนวรับแนวต้านใดๆแล้ว นักลงทุนจะมีความมั่นใจว่าหุ้นหรือราคาคริปโตใดๆ จะขึ้นไปต่อเนื่องหรือลงต่อเนื่องนั่นเอง ตามรูปนะคะเป็นตัวอย่างโดยมากแล้ว การเข้าที่แนวรับและแนวต้านจะเป็นแบบนี้ เช่น แนวต้านที่ ยี่สิบห้า จะเข้ากันที่มากกว่า ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะคะ ก็คือเลยอาจจะเลยขึ้นไปถึง ยี่สิบหก นะคะ ดังรูปเลย แต่เราจะไม่เข้าที่ ยี่สิบห้า โดยเด็ดขาด เพราะว่า ยี่สิบห้า คือแนวต้าน เมื่อราคามาถึง ยี่สิบห้า ซึ่งก็คือแนวต้าน ราคามักจะกลับตัวลงไปอาจทำให้เราขาดทุนหรือติดลบได้นะคะ อยากให้ท่องจำกฎเหล่านี้ให้ได้ขึ้นใจค่ะ แนวรับเก่าเมื่อราคาผ่านและกลายเป็นแนวต้านใหม่ แนวต้านเก่าเมื่อราคาได้ผ่านไปแล้วจะกลายเป็นแนวรับใหม่ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ pattern สอง pattern แรกนะคะ กลับตัวลงและกลับตัวขึ้น รูปแบบต่อไปนี้นะคะ จะเป็นแบบกราฟที่เป็นกราฟราคา Double Bottom แล้วก็ Double Top เข้าใจง่ายใช้ทำกำไรได้จริงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลย ตัวแรกนะคะ Double Bottom กราฟราคาในรูปแบบนี้จะพบได้ในตลาดที่อยู่ในแนวโน้มขาลงนะคะ โดยคาดการณ์ว่าราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มขาลงเป็นแนวโน้มขาขึ้น โดยหน้าตาของกราฟรูปแบบ Double Bottom เนี่ยจะมีหน้าตาคล้ายๆกับตัว W นะคะ ในตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ดังรูป Double Bottom เนี่ยจะประกอบด้วยโครงสร้างคือ หนึ่ง bottom หนึ่ง bottom สอง นะคะ แล้วก็ neckline นะคะ ตามรูปตัวอย่างเลย วิธีการเข้าเทรดนะคะ รูปแบบการเข้าเทรดด้วยกราฟ Double Bottom เนี้ยจะมีอยู่ด้วยกัน สาม วิธีนะคะ คือ หนึ่ง เข้าซื้ออย่างรวดเร็วนะคะ จะเข้าซื้อทันทีที่รู้ว่าจบรูปแบบ bottom สอง แล้ว วิธีนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นัก เนื่องจากเป็นการเข้าเทรดที่รวดเร็วเกินไป อาจจะทำให้เจอสัญญาณที่หลอกได้นะคะ ข้อสอง เข้าซื้อเมื่อราคาสามารถทะลุ neckline ไปได้ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะเป็นสัญญาณการเข้าซื้อที่ไม่เร็วและไม่ช้าเกินไปดังรูปเลยนะคะ สาม เข้าซื้อเมื่อมั่นใจทุกอย่างแล้ว เข้าซื้อเมื่อราคาสามารถทะลุ neckline ไปได้ แล้วราคาก็จะกลับมาทดสอบที่เส้น neckline อีกครั้ง จึงทำการเข้าซื้อวิธีนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก เนื่องจากบางครั้งราคาอาจจะไม่กลับมาทดสอบที่เส้น neckline แต่ราคาจะทะลุแล้วไปต่อเลย จุดทำกำไร การคำนวณหาจุดทำกำไรหรือ take profit ในรูปแบบกราฟ double bottom วัดระยะทางจาก neckline ถึง bottom สอง ตามภาพนะคะ เป็นเส้น take profit หากราคาเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ไปถึง take profit แล้วไม่มีท่าทีจะกลับตัวให้เลื่อนจุดทำกำไรออกเป็น สอง เท่าของ take profit ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าราคาจะมีการกลับตัว ค่ะ ต่อมา Double Top กราฟราคาในรูปแบบนี้จะพบได้ในตลาดที่อยู่ในแนวโน้มขาขึ้น โดยคาดการณ์ว่าราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มขาขึ้นเป็นแนวโน้มขาลง โดยหน้าตาของกราฟรูปแบบ Double Top เนี่ยจะมีหน้าตาคล้ายคลึงกับตัวอักษรภาษาอังกฤษ W กลับหัว รูปแบบนี้จะตรงข้ามกับ Double Bottom ทุกอย่างเลยนะคะ ดังรูป Double Top จะประกอบด้วย หนึ่ง Top หนึ่ง สอง Top สอง และก็สาม neckline ดังรูปนะคะ วิธีเข้าเทรด รูปแบบการเข้าเทรดด้วยกราฟ Double Top มีวิธีการเข้าเทรดอยู่ สาม วิธีนะคะ ดังนี้ หนึ่ง เข้าซื้ออย่างรวดเร็ว เข้าซื้อทันทีที่รู้ว่า จบรูปแบบ Top สอง แล้วตามรูปนะคะ วิธีนี้จะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นัก เนื่องจากเป็นการเข้าเทรดที่รวดเร็วเกินไป อาจจะทำให้เจอสัญญาณหลอกได้ สอง เข้าซื้อเมื่อมั่นใจ ดังรูปนะคะ เข้าซื้อเมื่อราคาสามารถทะลุ neckline ไปได้ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะเป็นสัญญาณการเข้าซื้อที่ไม่เร็วและไม่ช้าเกินไป สาม เข้าซื้อเมื่อมั่นใจทุกอย่าง เข้าซื้อเมื่อราคาสามารถทะลุ neckline ไปได้ ดังรูป แล้วราคาก็จะกลับมาทดสอบที่เส้น neckline อีกครั้ง จึงทำให้การเข้าซื้อวิธีนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก เนื่องจากบางครั้งราคาไม่กลับมาทดสอบที่เส้น neckline แต่ราคาจะทะลุแล้วไปต่อเลย จุดทำกำไรดังรูปนะคะ การคำนวณหาจุดทำกำไรเทรดหรือ Take Profit ในรูปแบบกราฟ Double Top วัดจากระยะทางจาก Neckline ถึง Top สอง ตามภาพที่เป็นเส้น Take Profit นะคะ หากราคาเคลื่อนที่เคลื่อนที่ไปถึง Take Profit แล้วไม่มีท่าทีจะกลับตัว ให้เลื่อนจุดทำกำไรออกเป็น สอง เท่าของ Take Profit ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าราคาจะมีการกลับตัวนะคะ ต่อมาค่ะ Pattern ขึ้นต่อและลงต่อนะ ในรูปแบบกราฟที่ยกเป็นตัวอย่างนะคะ จะเป็นสามเหลี่ยม symmetrical นะคะ ascending และ descending สิ่งที่เทรดเดอร์ต้องรู้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกราฟกันนะคะ กราฟสามเหลี่ยมแบบ symmetrical นะคะ กราฟในรูปแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งภาวะตลาดขาขึ้นและตลาดขาลง รูปแบบนี้เป็นรูปแบบการไปต่อของกราฟราคานะ หากพบว่ารูปแบบสามเหลี่ยมนี้เกิดขึ้นในตลาดที่อยู่ในขาลงให้คาดการณ์ว่าราคาจะลงต่อไปอีก หากพบว่ารูปแบบสามเหลี่ยมนี้เกิดขึ้นในตลาดที่อยู่ในขาขึ้น ให้คาดการณ์ว่าราคาจะขึ้นไป ราคาจะขึ้นต่อไปอีก หน้าตาของรูปแบบนี้นะคะ ตามตัวอย่างเลย สามเหลี่ยมที่มีแนวรับแนวต้านที่ต่ำลงและมีแนวรับที่สูงขึ้น แล้วมาบรรจบกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ถ้าหากพบกราฟราคาในรูปแบบนี้ คาดการณ์ว่าราคาอาจจะวิ่งไปตามแนวโน้มหลักของมันต่อไป เพราะรูปแบบนี้มันเป็นสัญญาณการพักตัวไม่ใช่ไม่ใช่สัญญาณการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มนะคะ วิธีวาดกราฟเพื่อหากราฟสามเหลี่ยม symmetrical นะคะ ตามรูป ราคาที่กำลังเคลื่อนที่ในแนวโน้มขาขึ้น หรือแนวโน้มขาลง มีการอ่อนแรงลงและเคลื่อนที่ไปด้านข้างแบบ sideway ที่แนวรับ สูงขึ้นเรื่อยๆ และแนวต้านต่ำลงเรื่อยๆ จนมาบรรจบกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ กราฟต้องชนแนวต้านอย่างน้อยสองครั้ง แนวรับสองครั้งนะคะ ไม่นานราคาจะทะลุออกนอกกรอบสามเหลี่ยม ดังตัวอย่างนะคะ ตามรูปเลย สอง เราให้ราคาทะลุออกนอกกรอบสามเหลี่ยมนะคะ การเข้าเทรดในลักษณะนี้เนี่ยเป็นการเข้าเทรดที่ต่างจากข้อก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าการเข้าเทรดในรูปแบบนี้จะไม่เข้าเทรดโดยทันทีที่ราคาออกนอกกรอบสามเหลี่ยม แต่จะรอดูท่าทีของการเคลื่อนที่ของกราฟราคาสักพักหนึ่ง เพราะราคาที่ทะลุออกไปมีโอกาสที่จะกลับมาทดสอบที่บริเวณกรอบสามเหลี่ยมอีกครั้ง หรือเทรดเดอร์บางรายเนี่ยอาจจะรอให้ราคากลับมาทดสอบที่กรอบสามเหลี่ยม จึงค่อยเปิดออเดอร์อีกครั้งตามภาพนะคะ การตั้งจุดทำกำไรหรือ take profit นะคะ การตั้งจุดทำกำไรในการเทรดรูปแบบนี้เนี่ยสามารถตั้งได้จากระยะทางระหว่างแนวรับและแนวต้านของราคาที่กราฟทะลุออกไปนะคะ ระยะ take profit ตามตัวอย่างเลยเนาะอาจจะสูงถึง สอง เท่าของ ที พี หรือ สาม เท่าของ ที พี แล้วแต่สภาวะของตลาด หากราคาขึ้นไปสูงถึงระยะ หนึ่ง ที พี แล้วไม่มีท่าทีจะกลับตัวให้เลื่อนจุดทำกำไรเป็น สอง ที พี หากราคาไปถึง สอง ที พี แล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับตัวให้เลื่อนจุดทำกำไรไปที่ สาม ที พี ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าราคาจะแสดงทีท่ากลับตัวจึงค่อยทำกำไรหรือ take profit นะคะ ดังตามตัวอย่างในรูปเลย และแบบสุดท้ายนะคะ กราฟสามเหลี่ยมขาลง descending นะคะ รูปแบบสามเหลี่ยมขาลง descending เนี่ยจะพบในสภาวะตลาดขาขึ้น รูปแบบนี้จะมีหน้าตาเป็นสามเหลี่ยมที่มีฐานหรือแนวรับไม่สูงขึ้นและต่ำลง แต่มีแนวต้านที่ต่ำลงต่ำลงตามภาพนะคะ หากพบรูปแบบสามเหลี่ยมขาลง descending ที่เกิดขึ้นในตลาดที่อยู่ในขาลงให้คาดการณ์เลยว่าราคาเนี่ยจะลงต่อไปอีก หากรูปแบบสามเหลี่ยมของ descending เนี่ยเกิดขึ้นในสภาวะตลาดที่มีที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น ให้มองว่าราคาอาจจะมีการกลับตัวในเร็วๆนี้นะคะ การตั้งจุดทำกำไรหรือ take profit การตั้งจุดทำกำไรในการเทรดรูปแบบนี้สามารถตั้งได้จากระยะทางระหว่างแนวต้านและแนวรับของราคาที่กราฟทะลุออกไปนะคะ ระยะ ที พี ตามตัวอย่างในรูปเลย อาจจะสูงถึง สอง เท่าของ ที พี หรือ สาม เท่าของ ที พี แล้วแต่สภาวะของตลาด หากราคาลงไปถึงระยะ หนึ่ง ที พี แล้วไม่มีท่าทีจะกลับตัว ให้เลื่อนจุดทำกำไรเป็น สอง ที พี หากราคาไปถึง สอง ที พี แล้ว ยังไม่มีท่าทีจะกลับตัว ให้เลื่อนจุดทำกำไรไปที่ สาม ที พี ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าราคาจะแสดงทีท่ากลับตัวจึงค่อยทำกำไรนะคะ ตามภาพเลย ค่ะสุดท้ายนี้นะ ยังไงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะคะ ยังไงก็เทรดคริปโตกันอย่างระมัดระวัง ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะคะ ไว้เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะ